การรักในทรัพยากร คือการรักชาติ รักแผ่นดิน รักสิ่งที่เป็นสมบัติของตัวเรา การที่จะให้เขารักประเทศชาติ หรือรักษาสมบัติของเขานั้น ทำได้โดยก่อให้เกิดความรัก ความเข้าใจ ถ้าใครไม่รู้จักกัน เราก็ไม่มีความสัมพันธ์ ไม่มีความผูกพันต่อกัน แต่ว่าถ้าให้รู้จักสิ่งนั้นว่าคืออะไร หรือว่าทำงานก็จะรู้สึกชื่นชม และห่วงแหนสิ่งนั้นว่าเป็นของตน และจะทำให้เกิดประโยชน์ได้ พระราชดำรัสสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วันที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ณ ศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดา
ค่ะตามที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะได้ร่วมสนองพระราชดำริโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือที่เรารู้จักกันก็คืออพสทนะคะโดยมีศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นหน่วยงานรับผิดชอบหลักนะคะในการดำเนินงานอพสทตามภารกิจของหน่วยงานซึ่งประกอบไปด้วย สี่ กิจกรรมหลักๆก็คือ หนึ่ง การประสานงานสนับสนุนการบูรณาการภารกิจของมหาวิทยาลัยเกี่ยวกับการดำเนินงานโครงการและกิจกรรมที่สนองและตามแนวทางพระราชดำรินะคะอันที่สองก็คือเป็นศูนย์แม่ข่ายนะคะการประสานงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะอพสทมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะอันที่สามก็คือเป็นศูนย์ในการรวบรวมนะคะจัดทำข้อมูลแล้วก็เผยแพร่ประชาสัมพันธ์โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะส่วนอันที่สี่ก็คือเป็นศูนย์กลางข้อมูลแล้วก็สารสนเทศของโครงการตามแนวทางพระราชดำริของมหาวิทยาลัยขอนแก่นตลอดจนหน่วยงานอื่นนะคะที่ดำเนินงานภายในภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะการสนับสนุนแนวทางการดำเนินงานฐานทรัพยากรท้องถิ่นภายใต้อพสทนั้นนะคะศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้รับการประสานงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกงอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ขับเคลื่อนงานชุมชนต้นแบบการบริการวิชาการแก่สังคมตามภารกิจของมหาวิทยาลัยขอนแก่นตามที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกงนะคะมีความประสงค์จะดำเนินการฐานทรัพยากรท้องถิ่นเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่กับชุมชนนั้นแต่ทางตำบลบ้านกงนะคะก็ยังขาดความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานดังกล่าวนะคะทำให้ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจึงได้มีส่วนนะคะในการเข้าไปสนับสนุนการดำเนินการฐานทรัพยากรท้องถิ่นตำบลบ้านกงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยการแนะนำการดำเนินงานสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมโดยคณาจารย์เจ้าหน้าที่จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะในการที่จะอบรมให้ความรู้และก็ให้แนวปฏิบัติเพื่อให้การดำเนินงานฐานทรัพยากรท้องถิ่นบรรลุถึงเป้าหมายที่ต้องการนะคะซึ่งก็คือการอนุรักษ์ทรัพยากรท้องถิ่นและการดำเนินงานสนองพระราชดำริจนสามารถที่จะเข้ารับการประเมิน งานฐานทรัพยากรท้องถิ่น เพื่อรับป้ายสนองพระราชดำริในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อไปค่ะ
งานฐานทรัพยากรท้องถิ่นประกอบด้วยสามด้านดังนี้ ด้านที่หนึ่ง การบริหารและการจัดการ ด้านที่สอง การดำเนินงาน การดำเนินงานประกอบไปด้วยหกงาน ดังนี้ งานที่หนึ่ง งานปกปักทรัพยากรท้องถิ่น การปกปักทรัพยากรท้องถิ่น เป็นการนำพื้นที่สาธารณประโยชน์ มาทำการศึกษาและดูแลรักษาทรัพยากร งานที่สอง งานสำรวจเก็บรวบรวมทรัพยากรท้องถิ่น การสำรวจเก็บรวบรวมและจัดทำฐานทรัพยากรท้องถิ่น เป็นการรวบรวมข้อมูล ทั้งด้านกายภาพ ชีวภาพ รวมทั้งวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของแต่ละท้องถิ่น ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน วิเคราะห์จัดทำเป็นระบบฐานข้อมูล งานที่สาม งานปลูกรักษาทรัพยากรท้องถิ่น เป็นการจัดหาและรวบรวมทรัพยากรท้องถิ่น อาทิเช่น ทรัพยากรพืช สัตว์ ชีวภาพ ภูมิปัญญา เพื่อนำมาปลูกรักษาติดตามการเจริญเติบโต และการเปลี่ยนแปลงของทรัพยากรท้องถิ่น งานที่สี่ งานอนุรักษ์และใช้ประโยชน์ทรัพยากรท้องถิ่น เป็นการฟื้นฟู บำรุงรักษา ขยายพันธุ์ การใช้ประโยชน์ทรัพยากรท้องถิ่นอย่างยั่งยืน งานที่ห้า งานศูนย์ข้อมูลทรัพยากรท้องถิ่น เป็นการรวบรวมบันทึกข้อมูลทรัพยากรท้องถิ่น มีระบบการจัดเก็บและสืบค้นได้ งานที่หก งานสนับสนุนในการอนุรักษ์และจัดทำฐานทรัพยากรท้องถิ่น เป็นงานที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สร้างการมีส่วนร่วม สนับสนุนให้สถานศึกษา ดำเนินงานงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนได้อย่างสมบูรณ์ ด้านที่สาม ผลการดำเนินงาน
ซึ่งความประทับใจตัวนี้ก็คือในส่วนของการดำเนินงานนะครับ ทางสำนักงานโครงการนี้ จะลงร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกง ทุกงาน เพราะว่าทางพวกกับผมก็มีความรู้ที่จะ ดำเนินการตรงนี้ไปแต่ก่อนเนี่ยพวกผมไม่รู้ว่าพันไม้ตรงนี้นี่มีประโยชน์อะไร พอดีมีปราชญ์ชาวบ้านมีอาจารย์ จากศูนย์ประสานงานเนี่ยมาช่วยแนะนำว่าพันไม้ตรงนี้เป็นพันไม้ที่มีคุณค่า อยากให้เราอนุรักษ์ พวกผมก็ พยายามที่จะ ดำเนินการตามตามที่ท่านเสนอนะครับ แล้วก็สิ่งที่ พวกผมประทับใจอีกอันหนึ่งก็คือ เราแต่ก่อนเราไม่มีความรู้ในเรื่องของฐานทรัพยากรท้องถิ่นนะครับพอดีก็เลย มีทางอาจารย์ได้แนะนำในส่วนตรงนี้ให้ พวกผมก็เลยมีแรงผลักดันที่จะต่อสู้งานตรงนี้ให้ประสบผลสำเร็จนะครับสุดท้ายครับขอขอบคุณศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับที่เป็นพี่เลี้ยงในการขับเคลื่อนงาน ทุกโครงการนะครับได้ประสบผลสำเร็จครับขอบคุณครับ
ในส่วนของ โครงการนะคะที่เกี่ยวข้องกับโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกงได้ขับเคลื่อนกับศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยนะคะก่อให้เกิดนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมีส่วนร่วมนะคะของประชาชนในพื้นที่ก่อให้เกิด แรงผลักดันในเรื่องของการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งพืชทั้งสัตว์ทั้งภูมิปัญญานะคะโดยที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกงเองเราก็จะเป็นในเรื่องของภารกิจในการพัฒนาสังคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจในชุมชนแต่เราขาดซึ่ง ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือแนวทางวิชาการในการดำเนินงานนะคะตรงนี้ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะโดยศูนย์ประสานงานได้เป็นนะคะผู้ที่ช่วยเหลือและสนับสนุนในเรื่องวิชาการในหลายๆด้านทำให้ฐานทรัพยากรท้องถิ่นในพื้นที่ตำบลบ้านกงก่อให้เกิดการมีส่วนร่วมและการอนุรักษ์นะคะก็หวังว่านะคะ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกงจะได้รับ การประสานงานนะคะการดำเนินงานและการขับเคลื่อนจากศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอีกในวาระต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ
ทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้ค้นพบศักยภาพของบุคลากรใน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 องค์กรของเราด้วย ซึ่งตำแหน่งหน้าที่อาจจะไม่เกี่ยวกับความสามารถความสามารถด้านอื่นอย่างเช่นน้องๆบางคน เพิ่งจะมาค้นพบในโครงการนี้ก็คือตัวตัวน้องๆเองเนี่ยจะมีความสามารถในการวาดรูปนะคะ อย่างงานงานเก็บสำรวจข้อมูลเนี่ยจะมีการทำใบงานเนาะใบงานที่หนึ่งถึงเก้าเขาก็จะมามาวาดรูปบางคนวาดได้ออกมาอย่างสวยงามนี่คือการค้นพบศักยภาพอย่างหนึ่งของของบุคลากรนะคะบางคนถนัดเรื่องการออกแบบบางคนถนัดเรื่องการเพาะปลูกอย่างพื้นที่ด้านหลังของเรานะคะซึ่งจะเป็นศูนย์เรียนรู้เราก็ ใช้คนงานของเรานะคะ ปลูกมีการวางแผนว่าจะปลูกอะไร ทำยังไงนะคะ บางคนใช้ความสามารถส่วนตัวบางคน ไม่ใช่แค่จับปากกาพอพอทำงานฐานทรัพยากรทำนาก็เป็น เนาะ ทำนาเกี่ยวข้าวใช้ ใช้ฐานข้อมูลเดิมที่เป็นพื้นเพของตัวเองมาทำในงานศูนย์นะคะ แล้วก็บางคนก็มีความถนัดด้านการทำ PowerPoint บางคนที่มีความปราณีตก็จะมาทำแบบเย็บใบงาน ค้นพบอีกอย่างนึงก็คืองานนี้จะสำเร็จได้ก็คือพนักงานจะต้องมีความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจนะคะ เสียสละ แล้วก็ ใช้ความเพียรเป็นอย่างสูง ไม่ว่าจะเป็นฝนตก เราก็ <laughs> ผ่านมาแล้วเนาะ ฝนตกแดดออกทุกคนลุยไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือทุกคนมุ่งมั่นที่จะ ทำงานสนองพระราชดำริเพื่อให้ได้มาซึ่งป้าย ป้ายก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือ อ่า ทุกคนรู้ว่า บ้านกงมีอะไร ฐานทรัพยากรท้องถิ่นทั้ง พืชสัตว์ชีวภาพภูมิปัญญารวบรวมไว้ เก็บรวบรวมไว้ สำรวจไว้ ไม่ให้ใครมา เอาไปทำลายได้นะคะ ก็นี่คือภาพความภาคภูมิใจของชาวบ้านกงค่ะ
สิ่งที่ตามมาหลายๆโครงการไม่ว่าจะเป็นโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช หรือโครงการต่างๆที่ ที่ทางศูนย์ประสานงานให้ ประเด็นหลังจากโครงการตัวนี้นะครับมีหลายโครงการเป็นโครงการที่ต่อยอดจากโครงการตัวนี้ ก็จะมีการนำความรู้นะครับมาให้สร้างภูมิปัญญาในท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์อย่างต่อเนื่อง ทาง ศูนย์ประสานงานนะครับก็ได้ทำโครงการอาสาปศุสัตว์นะครับที่พวกผมได้ดำเนินการจัดตั้ง เป็นวิสาหกิจชุมชน ขึ้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกงได้เอา บุคลากร ในตำบลเข้าอบรมเป็นอาสาปศุสัตว์จำนวนสิบท่านนะครับแล้วก็ได้ประสบความสำเร็จครับได้ตั้งเป็น วิสาหกิจชุมชนขึ้นแล้วตอนนี้มีการผสมเทียม ให้กับพี่น้องตำบลบ้านกง มีการให้วัคซีน พวกโรคปากเท้าเปื่อยคอบวม อันนี้เป็นยาบำรุงยาพยาธิอันนี้พวกผมทำได้ตอนนี้ที่เห็นเป็นชัดเจนก็คือผสมเทียม นะครับตอนนี้ หลังจากที่สำเร็จการอบรมแล้วมีมีเข้าอบรมสิบคนตอนนี้ทำงานผสมสามารถผสมได้นี่ห้าคน
ว่างหั้นเท้าปากเปื่อยมาเนาะจ้ะ กับคอบวม ของเราคอกเราเป็นแต่เท้าปากเปื่อยหั้นเป็นบ่เบิด ก็เลยเอิ้นเพิ่นนั่นล่ะมาฉีดให้ รักษาเบื้องต้นก่อน ก่อนปศุสัตว์สิมานี่ ค่าใช้จ่ายในการผสมเทียมถ้าแม่นเป็นนำบ้านเรานี่ เพิ่นสิเอา ห้าร้อย แปดร้อย แล้วก็พันไปจั่งซี้ นี่ล่ะค่ะ ช่วย ช่วยลดได้หลายค่ะ
โครงการ คลังปัญญา ผู้สูงอายุ เราสามารถที่จะรวบรวมคลังปัญญาผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลบ้านกงทุกหมู่บ้าน มี ขึ้นเป็นทะเบียนนะครับเป็นวิถี ภูมิปัญญาคุณค่าผู้เฒ่าอีสาน ทุกหมู่บ้านจะมีในเรื่องของดีแต่ละหมู่บ้านที่เรามารวบรวมไว้ใน ในในในคลังปัญญาผู้สูงอายุ ของดีแต่ละหมู่บ้านเราสามารถที่จะ เข้าดูในเว็บไซต์ของตำบลบ้านกงได้เลยว่าหมู่บ้านไหนมีของดีอะไรเราสามารถที่จะเป็นแหล่ง ท่องเที่ยว ภูมิปัญญาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การจักสานอะไรต่างๆนะครับทุกหมู่บ้านเขามีนะครับแล้วก็มีเว็บที่จะดู ได้ นะครับในเรื่องของคลังปัญญาโครงการเกษตรในเรื่องของ เลี้ยงปลานะครับกลุ่มผู้เลี้ยงปลา ทางศูนย์ประสานงานก็ได้นำวิทยากรนะครับมาอบรมให้ ความรู้ต่างๆการเลี้ยงปลาการเลี้ยงกบนะครับตอนนี้ก็มีพี่น้องเกษตรกรสามารถที่เลี้ยงได้ก็คือปลาปลาดุก ปลาหมอนะครับแล้วก็สามารถที่ขายได้เป็นจำนวนสองรุ่นแล้วตอนนี้ก็กำลังเลี้ยงอยู่เป็นรุ่นที่สาม ซึ่งมีเกษตรกรเข้าอบรมนะครับ ได้นำโครงการดีๆและนำความรู้ที่ดีไป ดำเนินการนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ทางพวกผมได้ ดำเนินการกับศูนย์ประสานงานได้ผลสำเร็จนะครับบรรลุตามวัตถุประสงค์หลายโครงการ
สิ่งสำคัญคือบ่ได้ไปซื้อพริกก็บ่ได้ซื้อผักก็บ่ได้ซื้อจักเที่ย ได้ซื้อตั้งแต่อาหาร ยี่สิบบาทสามสิบบาทผู้เฒ่าสองคนก็กินได้มุมมือค่ะ ประหยัดไปอย่างหนึ่ง
ก่อนอบรมคือไม่ได้เลี้ยงเลยค่ะไม่ไม่ไม่ได้สันทัดไม่ได้ไม่ได้อะไรตรงนี้เลยไม่ได้สนใจทีนี้พออาจารย์เขามาให้ความรู้เริ่มสนใจว่าเออถ้าสมมติเอามาทำเพิ่มจะเป็นยังไงได้รายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองมามาลองทำดูอะค่ะ ได้รายได้เสริมอยู่ค่ะเมื่อกี้ก็ขายปลาดุกก็ได้ ตังค์เพิ่มหลายพันอยู่ <laughs> จากรายได้ปกติ
ตำบลบ้านกง เป็นชุมชนที่เห็นคุณค่าและประโยชน์จากการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรท้องถิ่น และภูมิปัญญาท้องถิ่นให้ยังคงอยู่ นำทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่น และความรู้ที่ได้รับจากการอบรม สร้างเสริมรายได้ และสร้างพลังภายในของชุมชน ให้มั่นคง เข้มแข็ง อันจะทำให้ชุมชนมีแหล่งทรัพยากรท้องถิ่นคงอยู่อย่างยั่งยืนสืบไป